สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมที่ หก ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่นาโปลีเปิดบ้านเอาชนะสเปเซียไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของเจโคโม ลาสปาโดลี อินเตอร์ก็เอาชนะโตริโนไป หนึ่งศูนย์ จากมาเซโลโบโซวิก ซามโดเรียเปิดบ้านแพ้กับเอซีมิลานไป หนึ่งสอง ทีมเยือนได้ประตูจากจูเนียร์เมสเซียสและก็จุดโทษของโอลิเวียชิลู ส่วนเจ้าบ้านได้หนึ่งประตูจากฟิลิปดูลิซิก นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งกับสองก็เป็นนาโปลีและก็มิลานฮะที่เก็บไป สิบสี่ คะแนนเท่ากัน อันดับสามอตาลันตามี สิบสาม อันดับสี่อินเตอร์มี สิบสอง อันดับห้าถึงเจ็ดฮะอูเดเซ่โรม่าโตริโนเก็บไปทีมละสิบ ในขณะที่โซนท้ายตารางเนี่ยอันดับ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด เป็นเลเช่กับซามโดเรียที่มี สอง คะแนน อันดับ สิบเก้า เครโมเนเซ่มี หนึ่ง แล้วก็บ๊วยเป็นมอนซ่ายังไม่มีคะแนนเลย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นมาโกอานาโตวิชที่ซัดไป ห้า ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยาก็จะมีอาตาลันตาเปิดบ้านเจอเครโมเนเซ่ โบโลญญาพบเฟเรนติน่า เลเช่เจอมอนซา ซาโซโลพบอูเดเซ่ ลาเซียเจอเวโรนา แล้วก็ยูเว่เปิดบ้านเจอซาแลนิตาน่า ก่อนปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างเอมโปลีเปิดบ้านเจอหมาป่าโรม่า